หมายเลข 5 มารีญา พูลเลิศลาภกรุงเทพมหานคร หมายเลข 6
หมายเลข 5 นางสาวมารีญา พูลเลิศลาภกรุงเทพมหานคร ความสามารถพิเศษของเธอคือการจดจำกลิ่นได้นาน เธอจึงชอบสะสมน้ำหอม เพราะน้ำหอมแต่ละกลิ่นช่วยให้เธอนึกถึงอดีตได้ดี หมายเลข 5 นางสาวมารีญา พูลเลิศลาภส่วนสูง 184 เซนติเมตร จบปริญญาโท Marketing Stockholm Business School
ในวันที่ฉันต้องการแค่ Hey เพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง เพียงแค่ฉันก็ไม่รู้ว่าตัววันนี้ไม่ได้เธอก็แล้วมาแล้วพอจะขึ้นมองขึ้นไปบนท้องฟ้าหยดน้ำค้างตกกระทบในตาฉันแล้วในวันนี้จะเป็นยังไงจะไม่มีเธอมันก็เป็นมันก็คงไม่ได้เท่าไรแต่สุดท้ายแดดยามเช้าก็ไม่สดใสเพียงแค่ฝนตกลงที่หน้าต่างในบางครั้ง
และคนสุดท้าย ที่จะได้ผ่านเข้าสู่รอบ 5 คน Miss Universe Thailand 2017 ได้แก่ หมายเลข 5 ค่ะ นางสาวมารีญา พูลเลิศลาภค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และหนึ่งใน 5 คนนี้ค่ะ คือผู้ที่มีโอกาสก้าวไปสู่ตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2017 และหมายเลขสุดท้าย หมายเลข 5 ค่ะ นางสาวมารีญา พูลเลิศลาภค่ะ
เหลือคำถามเดียวแล้วนะครับ เชิญครับ
คำถามจากคุณกิตติศักดิ์ศรีเมฆค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดในการเกิดมาเป็นผู้หญิงคืออะไร
ค่ะในฐานะของผู้หญิงไทยนะคะมารีญารู้สึกว่าในเมืองไทยเนี่ยความเท่าเทียมของผู้หญิงและผู้ชายอาจจะยังไม่เท่ากัน แต่ว่าถ้าเราจะพัฒนาเดินหน้ากันได้ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายต้องจับมือร่วมกัน เพราะว่าอันนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของผู้หญิงนะคะ นี่คือเรื่องของทุกคนเลยค่ะ
ขอบคุณหมายเลข5ค่ะ มารีญา พูลเลิศลาภ หนักใจแทนกรรมการนะคะ
หนึ่งในร้อยเพียงเธอที่คู่ควรทุกสิ่ง เธองดงามจากในใจลึกซึ้งเธอคือหนึ่งในใจ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ เรามีคำถามจากกองประกวดนะคะ ขอเชิญ หมายเลขไหนก่อนดีคะ
หมายเลข
แล้วแต่คุณเลยค่ะ
5ครับ นะครับ
ซึ่งคำถามจากกองประกวดนะคะถามว่า เหตุใด คุณจึงเลือกมาประกวดที่เวที Miss Universe Thailand ค่ะ
ค่ะมารีญามาเลือกที่จะมาเวที Miss Universe Thailand อันทรงเกียรตินี้นะคะ เพราะว่ามารีญารู้ว่าอันนี้เป็นเวทีเดียวเลยที่จะนำมารีญาไปสู่ Miss Universe ได้ แต่ว่าที่สำคัญ ที่สุดเลยสำหรับมารีญานะคะ รู้ว่าเวทีนี้เนี่ยจะช่วยมารีญาที่จะประสบความสำเร็จได้ นั่นก็คือเปิดโครงการที่จะช่วยหลาย ๆ คนในประเทศเราพัฒนาตัวเองได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
เชิญไปประจำตำแหน่งก่อนนะคะ ถึงเวลาที่ทุกท่านรอคอยกันแล้วค่ะ ชื่อที่จะประกาศต่อไปนี้ คือผู้ที่ครองตำแหน่งสูงสุดบนเวที Miss Universe Thailand 2017 ค่ะ และตำแหน่งรองอันดับหนึ่งก็เป็นตำแหน่งที่สำคัญนะคะ เพราะว่าหาก Miss Universe Thailand ไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ รองอันดับหนึ่งจะต้องปฏิบัติหน้าที่แทนค่ะ และผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Universe Thailand 2017 ได้แก่ ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลข 5 ค่ะ นางสาวมารีญา พูลเลิศลาภค่ะ
ไปสู่จักรวาลดวงดาวเป็นพยาน ความงามที่เหนือกว่าใคร ไปสู่จักรวาลเธอจะเป็นตำนาน ประกายตระการ
และตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand ได้แก่ หมายเลข 38 นางสาวสุภาพรฤทธิพฤกษ์ครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ขอแสดงความดีด้วยนะคะ Miss Universe Thailand 2017 จะได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ค่ะ เงินรางวัล 1 ล้านบาท โล่และสายสะพายจากกองประกวด Miss Universe Thailand มงกุฎเพชรและเครื่องประดับจาก Beauty Gems ทุนประกันชีวิต 5 ล้านบาท โดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน รถยนต์ Honda Civic Turbo RS เครื่องสำอาง BSC ใช้ตลอดปี น้ำดื่มสิงห์ฟรีตลอดปีค่ะ
รอง Miss Universe Thailand อันดับหนึ่งจะได้รับเงินรางวัล 500,000 บาท สายสะพายจากกองประกวด Miss Universe Thailand มงกุฎเพชรจาก Beauty Gems ทุนประกันชีวิต 3 ล้านบาท โดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องสำอาง BSC ใช้ตลอดปีครับ
และรอง Miss Universe Thailand จะได้รับเงินรางวัล 150,000 บาท สายสะพายจากกองประกวด Miss Universe Thailand มงกุฎเพชรจาก Beauty Gems ทุนประกันชีวิต 3 ล้านบาท โดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน เครื่องสำอาง BSC ใช้ตลอดปี ยินดีกับหมายเลข 5 ด้วยนะคะ มารีญา พูลเลิศลาภกับ Miss Universe Thailand 2017 ค่ะ และการประกวดในปีนี้เราได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีจากสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 Royal Paragon Hall บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน จังหวัดเชียงใหม่ โรงแรมเรเนซองส์กรุงเทพราชประสงค์
บริษัทการบินกรุงเทพจำกัด บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด บริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด เครื่องสำอาง บริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชน การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย บริษัทสยามสปอร์ตซินดิเคตจำกัดมหาชน บริษัท Beauty Gems จำกัด
ผลิตภัณฑ์ชุดว่ายน้ำ BSC ผลิตภัณฑ์รองเท้า BSC และ BSC Hair Care สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์ส บริษัทอาสวาจำกัด ห้องเสื้อเซอร์เฟส ดอกไม้จาก Flow Design เครือโรงพยาบาลเปาโล และบริษัทสหธุรกิจจำกัดค่ะ
และวันนี้นะครับเราได้ Miss Universe Thailand 2017 ครับ นางสาวมารีญา พูลเลิศลาภครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับรอง Miss Universe ทุกคนเลยนะครับ ซึ่งการประกวด Miss Universe Thailand 2017 ได้ดำเนินมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนที่ได้รับตำแหน่งด้วยครับ
และเธอจะไปสู่จักรวาลจริงๆนะคะ เพราะว่าเธอจะเป็นตัวแทนสาวไทยเข้าร่วมประกวด Miss Universe 2017 ที่สหรัฐอเมริกาในวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ หรือเช้าวันที่ 27 พฤศจิกายน ตามวันและเวลาของประเทศไทยค่ะ
ครับ
อย่าลืมเป็นกำลังใจและส่งแรงเชียร์ให้กับมารีญาในการประกวดในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ในนามของกองประกวดนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่มีส่วนร่วมให้การประกวดครั้งนี้สำเร็จลุล่วงเป็นอย่างดีนะครับขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามการถ่ายทอดสดมาตลอดนะครับ วันนี้ผมภูมิภาดิษฐ์นิตยารสครับ
ดิฉันอลิซาเบธ แซดเลอร์ ลีนานุชัย ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ดาวเป็นพยาน ความงามที่เหนือกว่าใคร ไปสู่จักรวาลเธอจะเป็นตำนาน ประกายตระการฟ้าไกล ไปทั่วจักรวาล เธอ งามทั้งกายใจผู้ใดสร้างมา งามพร้อมด้วยคุณค่า งามเหนือกาลเวลา ตรึงตราไม่มีวันเปลี่ยนแปลง หัวใจเธอสุขสกาว ไปสู่จักรวาลดวงดาวเป็นพยาน ความงามที่เหนือกว่าใคร